มันเยอะมันจะฟรีฟรี นี่ครับ นี่ อย่างนี้ครับ น่า สักวันดูถ่ายซีอาร์ว่าว่ะ แล้วที่อย่างนี้ถ่ายได้ครับ วิธีอื่นถ่ายไม่ได้ครับนี่ดูนะ เปลี่ยนข้างครับนี่ นะครับนี่ ดูนี่นี่ดูดู ดูครับดูทุกท่านนะครับนี่ดู สำหรับกล้องหน้าครับมืด ครับวันนี้ก็ อากาศเย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับอากาศเย็นนะครับตอนนี้อากาศเย็นนะครับ อยู่หน้าแคมป์นะครับแคมป์ก่อสร้างครับ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศให้ดูนะครับ ไปได้ ล้างหนึ่ง ล้างหนึ่งครับ เหมือนครับ เยอะอยู่ครับ บรรยากาศครับ ที่กินข้าวครับนี่